สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีหานะครับ ลูกจะสาวเศร้าครับนี่ นี่ครับเห็นอย่างบ่ครับทางนาปลาครับ
อิหยังล่ะครับ เอ้า
กระปุกออมสินครับ
ว่าสิเฮ็ดอิหยังครับ
ปลาสิทุบครับ เต็มเบิดเลยนะครับออมสินนี่ครับปลาหยอดมาหนึ่งปีครับจักสิได้จักวักครับบักลากะสิหยอดมีสิบแน่สิบบาทแน่ห้าบาทแน่ครับ แล้วก็มีแบงค์ร้อยนิดหน่อยครับ เวลามีคนใหายครับ ลาสิทุบแล้วก็นับ ลาลาที่ใหายไม่เอาไปฝากใครนะครับ
เท
อันนี้บอกว่าพริกหวานไงครับ จุบไปเลยครับร้อยเองครับ จุบไปก่อน
พริกหวานก่อน
เออคือหลายเนอะให้พ่อซื้อขนมมันก็
บ่ประเจียบซื้อเหล้า
แม่
บ่มีทางดอกว่าจะซื้อขนมน่ะมาหมูชมพูครับ
พอ เทเลย
อันนี้มีคนงัดไปแล้วนะครับ
เทไปเลยครับ
เทปเลยครับ อันนี้มีแต่เหรียญนี่ครับผลงานบอกว่าหนึ่งปีครับไม่รู้ว่าได้จังไดครับ นับก่อนครับแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนับไปนับมายะยันยันลอยใส่กระเป๋าเด้อ
ลอยไปซื้อขนมกินนั่นแหล้ว
อีบันสรุปทั้งเบิดแม่ก็พ่อซอยนับครับ อันนี้บักหลาหลอกครับแล้วนะครับ หลอกครับเตรียมไปโรงเรียนครับ ทั้งเบิดได้ 4,925 บาทครับเดี๋ยวมื้อนี้อีแม่จะไปฝากให้ครับ อีแม่จะติ้มให้ครับ เป็นห้าพันครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.